คนถามบิวมาเยอะมาก ทำไมพี่บิวกินมังสวิรัติ สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ เนื่องในโอกาสปีใหม่หลายคนก็คงจะมีเป้าหมายในชีวิตว่าฉันต้องผอม ฉันต้องสวย ฉันต้องรวย ฉันต้องเรียนเก่งกว่าเดิม บลาบลาบลาเป้าหมายแต่ละอย่างเนี่ยบิวคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าจะทำให้เราดูดีขึ้น ใช่แล้ววันนี้เนี่ยบิวจะมาทำ Happy New Year Happy New Me จะทำตัวเองให้เป็นคนใหม่ ให้เฉิดฉายขึ้นกว่าเดิม จะทำตัวเองให้เป็นคนที่น่ารักอะ ทุกคนเคยเป็นปะเฮ้ยทำไมเราตั้งเป้าหมายแล้วแบบเราทำสิ่งนั้นไม่ได้นานๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่ที่จิตใจเรา ถ้าจิตใจเราเข้มแข็งพอ เราก็จะทำสิ่งนั้นได้ดียิ่งขึ้น เช่นเดียวกันกับคำถามที่หลายๆคนถามบิวมาเยอะมาก ว่าทำไมพี่บิวกินมังสวิรัติ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มจัดให้หมดเลยละกัน บิวจะบอกหมดเลยว่าเริ่มกินได้ยังไงทำไมถึงกิน แล้วก็พาไปกินร้านอาหารมังสวิรัติที่บิวชอบด้วยนะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยจริงๆแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวมีน้องๆถามกันอยู่ว่า เอ๊ะพี่บิวดูแลตัวเองไงทำไมดูสดใสร่าเริงขึ้นฉะนั้นเนี่ยลุคนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ Hello นะสดอีกแล้วค่ะเพื่อน บิวจะแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็พูดถึงเรื่องราวการทานมังสวิรัติของบิวไปด้วยนะคะ เพื่อนๆสำหรับการกินมังสวิรัติเริ่มกินเมื่อ 5 หรือ 6 ปีที่แล้วเนี่ยแหละแต่เหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวขอลงเซรั่มก่อนนะคะ ปีใหม่ก็ต้องลองของใหม่ ตัวนี้เขาชื่อว่า Giffarine Hya Intensive Whitening Pre Serum นะคะบิวจะเอามาลงก่อนแต่งหน้านะคะ เพราะว่าใช้ลงก่อนแต่งหน้าได้ทาเช้าเย็นได้ แล้วก็หยดลงแบบนี้ เป็นเซรั่มน้ำใสๆที่มีความเข้มข้นลื่นๆทาง่ายอยู่ เดี๋ยวเราเอามาลงที่หน้ากันนะคะ เราจะใช้ 2-3 หยดเนาะ1 2 แล้วก็ 3 แค่นี้เลย แล้วก็นวดไปแบบนี้เนาะถามว่าตัวนี้เขาช่วยอะไรใช่ไหมคะ ก็คือถ้าเราใช้ไป 7-14 วันแล้วเนี่ย ผิวเราก็จะค่อยๆดีขึ้น ผิวก็จะเนียนขึ้นรูขุมขนก็จะดูกระชับขึ้นนะ แล้วก็ทำให้หน้าเราอะแต่งหน้าติดทนนานแล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นด้วย แล้วถ้าใช้ไปครบ 14 วัน 2 อาทิตย์แล้วเนี่ย ผิวเราก็จะกระจ่างใสนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยบำรุงอย่างล้ำลึกเลย เพราะเขาเป็นซีรั่มแบบไฮยาลูรอนแบบเข้มข้น 100% เลย จะช่วยเรื่องริ้วรอยของเรานะคะทำให้ริ้วรอยเนี่ยดูจางลงแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเด้งดูกระชับขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีส่วนผสมของ Flower Extract Natural AHA ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวให้กับเรา ให้ดูสดใสแล้วก็ดูเปล่งปลั่งเหมือนดอกไม้ที่แรกแย้มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมจากสารสกัดจากซากุระจากประเทศเกาหลีเลยช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวแล้วก็ป้องกันการเกิดริ้วรอย และที่สำคัญตะกี้ทาไปให้ดูแล้วก็คือปราศจากสีไม่มีสารกันเสียแล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วยนะคะ ขนาดที่บิวใช้ 27 ml ขวดละ 600 บาท ใช้ได้นานมากเพราะเราใช้ทีละ 2-3 หยดเนาะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ก็มีหลากหลายช่องทางเลยบิวจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะติ๊งติ๊งติ๊ง ติ๊ง โอเค เราเตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมลิปมันเป็นของ MAC อีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้จะใช้เป็นรองพื้นเป็น Sulwhasoo Sheer Lasting Foundation นะคะ บิวใช้เบอร์ 21 นะกลิ่นหอมมากเลยอันนี้จะผิวแบบเกาหลีนิดนึงเนาะโอ้ขาวเลยเบอร์ 21 เนาะผิวเลิศเวอร์อุ๊ยอันนี้ดีเลยนะเพื่อนแนะนำนะเนี่ยแต่มันเปิดยังไงวะโอ้เขาดึงอย่างนี้ไปหมุนไม่ได้บิวเละหมดเลยคือบิวอ่ะก็เป็นสายเนื้อสัตว์เนอะว่าแบบบิวชอบกินบุฟเฟ่ชอบกินบาร์บีคิวพาสต้าชอบกินแบบอะไรเนื้อเนื้อมากแต่ไม่กินเนื้อวัวเนื้อกระบืออะไรอย่างเงี้ยนะมันมีอยู่วันนึงแบบเป็นคนกินอะไรซ้ำๆไงแล้วแบบว่าพอซ้ำๆแล้วก็จะเบื่อนึกออกปะแต่ชอบกินอะไรซ้ำๆวันนั้นลงมาจากบ้านแม่ทอดหมูให้กินแล้วที่นี้แบบวันนั้นรู้สึกจะเป็น feel แบบอื่นๆเราใกล้แบบเทศกาลกินเจด้วยอะก็มองในจานหมูอะแล้วก็แบบกินไม่ลงเว้ยเฮ้ยแบบมีหมูกี่ตัวที่แบบยอมสละชีพให้เรากินวะเนี่ยแบบในนี้ต้องมีเป็น10ตัวแน่ๆเลยแบบเนื้ออันนี้จากที่นี่เนื้ออันนี้จากที่นู่นโอ้ยแล้วกว่ามันจะแบบมาเป็นเนื้อให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณนะคะอันนี้แบบเป็นความรู้สึกส่วนตัวของบิวที่แบบมันเป็นจุดประกายที่ทำให้เรากินไม่ลงอีกเลยคืนซัวซูเนียนกริปเลยเพื่อนลงแก้มกันก่อนบ้างนะคะปีใหม่อยากทำอะไรไม่เหมือนเดิมไปเกิดน่ารักสมวัยอ่ะต่อแล้วเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราคงกินต่อไปไม่ได้แล้วแล้วประจวบเหมาะกับว่าช่วงนั้นน่ะใกล้เทศกาลกินเจนึกออกป่ะเพื่อนแบบกินประมาณ7วันแล้วในชีวิตอะเคยกินได้มากสุดคือ1วันครึ่งแล้วก็ช่วงนั้นก็มีความรู้สึกว่าทรมานมากแบบคนกินเจเขากินเข้าไปได้ไงโหยหิวมากสุดท้ายแล้วอะการกินเจของบิวในช่วงระยะเวลานั้นเทศกาลนะบิวสามารถกินได้แบบ7วันแบบนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมบิวถึงแบบกินมังสวิรัติได้เพราะบิวรู้สึกว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างอะมันต้องออกมาจากใจเว้ยคือถ้าแบบใจเรามันไม่อยากแล้วอะก็คือมันจะกินไม่ได้อีกเลยอะเพื่อนใช้เป็น palette ของ NYX นะคะแล้วจากนั้นบิวใช้ชีวิตยังไงใช่ไหมถามว่ายากไหมใช่ไหมก็ไม่ได้ยากนะเพราะว่าแม่จะรู้อยู่แล้วว่าแบบบิวชอบกินอะไรใช่ไหมสมมติว่าบิวชอบกินมัสมั่นไก่อย่างเงี้ยแม่ก็จะตัดไก่ออกแล้วก็ทำแต่มัสมั่นถ้าวันไหนที่แบบบิวแบบเลือกไม่ได้จริงบิวก็จะแบบเขี่ยนะวันนี้ขอเขี่ยแล้วกันมันเลือกไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นมันจะใช้ชีวิตลำบากมากเพื่อนคือต้องไปอยู่โรงเจแล้วว่างั้น สีต่อไปเนาะขอเป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะสีเหลืองแบบพับตาไปเลยสีเหลืองแล้วก็มีน้องๆถามว่าเอ้ยทำไมแบบบางทีพี่บิวกินซีฟู้ดอะไรอย่างงี้เนาะแรกๆที่กินมังอะไม่กินซีฟู้ดเลยนะแบบไม่กินเนื้อสัตว์เลยแบบมาปี2ปีแล้วทีนี้หลังๆก็เริ่มกลับมากินเพราะว่าแม่ขอร้องแม่บอกว่าขอกินเถอะขอกินเถอะโจทย์ในการทำอาหารของแม่มันยากไปขออนุญาตเขาแบบขอกินไม่งั้นชีวิตพี่แม่พี่จะลำบากพี่จะไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วนั่นแหละค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นไทม์ไลน์เส้นทางที่บิวกินมาถึงทุกวันนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรื่องของทำไมถึงกินได้นานขนาดนี้แล้วจะกลับไปกินอีกไหมต้องลงคิวก่อนเดี๋ยวไม่มีแรง วันนี้จะใช้เป็น Intuit นะคะ วันนี้ใช้คิ้วอ่อนละกัน เป็น Brow Powder นะคะ อันนี้ BRP 03 Smoky Brown เป็นแบบผงแป้งนะถามว่าผงแป้งดีไงเขาก็จะช่วยให้แบบคิ้วเราดูธรรมชาติมากขึ้นแล้วมาพร้อมกับ Slim Applicator นะคะตัวนี้ช่วยให้เราวาดคิ้วได้ง่ายขึ้นเนาะลงมาอย่างนี้ก็จะเหลือตรงกลางแล้วเราก็ระบายเลยค่ะ30 วิเสร็จเขียนง่ายจริงอะไรจริง อันนี้ราคา 199 บาทนะคะเพื่อน คือบิวชอบตรงที่เล็กๆนี่แหละเขียนง่ายแอบบอกว่ามีอีกอันหนึ่ง applicator เขาใหญ่มากเขียนยากมากเขียนทีคิ้วไปจริงจังแต่อันนี้เรียวเล็กโอเคเลยโอเคคิ้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกรีดอายไลเนอร์กันต่อเนาะวันนี้กรีดเป็นสีน้ำตาลเป็นคำถามยอดฮิตว่าแบบพี่บิวน้องบิวจะกินอีกนานไหมคืออย่างที่บิวบอกว่ามันเป็นที่จิตใจไปแล้วอะฉะนั้นเนี่ยบิวตอบไม่ได้นะแต่ว่าทุกวันเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีความอยากกินใดๆเกิดขึ้นในชีวิตเลยเอาจริงๆป้าบิวบอกตรงนะบิวอะไม่ได้กินยากนะบิวแค่กินง่ายจนมันรู้สึกยากอย่างเช่นไข่เจียวบิวก็กินได้มาม่าบิวก็กินได้แต่มันดูยากไงมันดูแบบบางทีทุกคนไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็แบบขอไข่เจียวเงี้ยได้หรอเป็นเด็กที่ทุกคนไม่คิดว่าจะกินมังเพราะว่าที่บ้านนี่แบบเป็นคนจีนไงกินอะไรเป็นปกติอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีคนถามว่าหนูอยากกินมังแนะนำหน่อยได้ไหมว่าแบบเริ่มยังไงง่ายๆเลยเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดอย่าไปคิดว่าฉันต้องกิน1เดือนฉันจะกิน1ปีถ้าเราอยากให้เป้าหมายของเราอะสำเร็จในปีเนี้ยเราจะต้องเริ่มจากทีละน้อยๆเช่นทุกวันเกิดไม่ใช่ทุกวันเกิดแบบฉันเกิดวันที่5มีนาบอกวันเกิดตัวเอง สมมติเกิดวันที่5มีนากินทุกวันที่5มีนาไงก็ปีละครั้งไม่ใช่นะอย่างบิวอ่ะจะกินทุกวันจันทร์เพราะว่าบิวเกิดวันจันทร์เนาะคือบิวคิดว่าเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายมากเพราะว่าเดือนนึงมี30วันเรากิน4ครั้งง่ายจะตายไม่ทรมานเวลาบิวไปเจอใครไงเขาจะแบบอุ้ยได้บุญนะเนี่ยแต่ในความคิดบิวรู้สึกว่าบิวไม่ได้ได้บุญบิวแค่รู้สึกว่ามันช่วยยกระดับจิตใจเราจริงๆนะแบบจากแต่ก่อนเป็นคนใจร้อนอะเกี่ยวไหมอะไรหลายๆอย่างอะมันทำให้เรารู้สึกแบบเป็นคนขี้สงสารอะก็สรุปในเรื่องของบาปบุญคุณโทษได้อะไรไหมอะไรเงี้ยก็เป็นที่จิตใจของแต่ละคนละกันเนาะอีกเรื่องนึงเรื่องสุขภาพขับถ่ายเนี่ยดีเลยแต่ถามว่ากลิ่นก็เหมือนเดิมถ้าบิวกินสตออย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมร่างกายดีไหมก็ดูสะอาดขึ้นนะเพื่อนแบบว่าดูแบบผิวดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างนึงคือบิวอะกินน้ำเยอะขึ้นด้วยเพราะว่าจะได้อิ่มนะคะมาส่วนของขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะนี่บิวได้ลิปสติกมาใหม่นะคะของ Intuit เนาะมีทั้งหมด 2 4 6 8 10 สี Happy New Year มากค่ะเพื่อนทา10 สีลงบนปากเลยไหมไม่ค่ะจะมาเลือกสีที่เข้ารอบกันนะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเขาเลยนะคะเป็น Moisturizer Intense Lipstick นะตัวนี้เป็นลิปสติกที่ผสมสารกันแดดด้วยนะแล้วก็ช่วยปกป้องริมฝีปากเราจากแสงแดด SPF 15 PA บวกบวกบวกนะจ๊ะที่บอกว่าบิวมี10สีใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะรุ่นเนี้ยเขามีทั้งหมด8สีแต่ว่าเขาออก2เฉดสีมาใหม่ก็คือ MI 11 แล้วก็ MI 12 เนาะคือ2เฉดสีที่ออกมาใหม่ซึ่งเราจะมาลองกันเลยเป็นสี MI Reality นะคะแล้วก็ MI 12 Hollywood จะออกแบบโทนแบบว่าส้มอิดๆแดงๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยี Moisturizing Bead ด้วยนะคะมอบความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากของเรา พอเวลาเราทาไปแล้วเนี่ยเม็ด bead ก็จะค่อยๆ ปล่อยความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากเราทำให้ปากเรานุ่มชุ่มชื่น แล้วก็มีสารบำรุงหลายๆอย่างเลยนะ มีแบบว่า Sweet Almond Oil นะคะ มี Evening Primrose แล้วก็มีวิตามิน E ด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลยอะ เดี๋ยวสวอตให้ดูนิดนึง อันนี้เป็น 11 อันนี้เป็น 12 จะออกส้มๆ อันนี้จะออกแดงๆหน่อยนะคะ ในส่วนของเฉดสีใหม่ที่เขาเพิ่งออกมา สี MI 12 ลงก่อนเนาะ ชุ่มชื้นมากเลยอะ แท่งละ 199 บาทเท่านั้นนะคะ แต่สารบำรุงเขาอัดแน่นมากเวอร์ลื่นๆ แบบทาง่าย ปากสวยพร้อมกินข้าวอะไรเงี้ย ต่อไปเดี๋ยวเรามาลง MI 11แล้วก็จะออกไปหาอะไรกินกันนะคะ วันนี้แบบหน้าฉ่ำมากเวอร์เพื่อน ตอนนี้เดี๋ยวเรามากินแบบง่ายๆตอนเช้ากันก่อนนะคะ บิวก็จะกินแมคโดนัลล์เมนูนี้เป็นเมนูที่เป็นมังแล้วก็ชอบกินมาก
เอาปังไข่ชีสค่ะ
ปังไข่ชีสแล้วเป็นปังไข่ชีสเบคอนไก่ pepper ไปเลยไหมคะ
ไม่เอาค่ะ เอาปังไข่ชีสไม่เอาเนื้อสัตว์ค่ะ
ได้ค่ะรายการเดียวนะคะ
ค่ะ
29 บาท แล้วรถชำระเงินหน้าตอนถัดมาได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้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  นี่ก็เป็นมื้อเช้าของเรานะคะ บางคนถามว่าอิ่มไหม เพราะว่าน้อยมากเลย แต่ว่าบิวเป็นคนชอบกินมื้อเช้าอะไรน้อยๆอยู่แล้ว หอมมาก คนที่ไม่เคยกินถามว่าคืออะไรใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ เป็นขนมปังที่เหมือนแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีชีสตรงกลาง อร่อยโบดูชีสยอมเนี่ย
ขอกินคำหนึ่งดิ คำหนึ่งดิ
ร้อนมาก เอาก่อนโอเคหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายได้ผ่านพ้นไป ไม่น่าให้โบกินเละๆไปหมดเลย เรามากินกันต่อนะคะ มื้อเช้าแค่ 29 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย ตอนเช้าก็จะชอบกินอะไรแบบว่าเบาๆอะเนาะ ก็เลยเอาเป็นปังไข่ชีสแล้วกัน เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็อิ่มท้องด้วยเพราะว่าเป็นขนมปัง ก็เป็นการแบบวอร์มเครื่องเบาๆก่อน ตอนเที่ยงบิวจะกินอะไร ร้านแรกที่บิวจะพาไปเป็นร้านที่แม่บิวชอบโบก็ชอบไม่แพงด้วย ไปดูกันเลย อันนี้เป็นเมนูที่ชอบมากข้าวมันไก่เขาจะใช้แบบเป็นฟองเต้าหู้อะกรอบๆอะแล้วก็กินกับน้ำจิ้ม กรอบมาก บอกเลยว่าเหมือนข้าวมันไก่ทอดเลย เอาดีๆอร่อยจะหน้าเบี้ยว ไม่ต้องปรุงเลยอร่อยมากเวอร์ ให้ชิมตำมะม่วง เหมือนส้มตำเลย อร่อย เนื้อเขานุ่มมากเลยแล้วงาเขาหอมมากเลยน่ะ บิวจะบอกให้นะว่าพี่ๆร้านเนี้ยน่ารักมากแบบว่าด้วยความที่ร้านเขาเป็นร้านมังด้วยเนาะจิตใจเขาอบอุ้มอารีมากไม่มีเหวี่ยงไม่มีวือคือรู้ว่าเทศกาลเจร้านเนี้ยแน่นแบบต้องต่อคิวข้างหน้าเนี้ยเต็มไปหมดเลยอะบิวเคยมากับแม่ตอนที่แบบเป็นเทศกาลกินเจอะโอ้โหแล้วแบบวันพระวันอะไรอย่างเงี้ยแบบคนแน่นร้านมาก สรุปมื้อนี้เรากินไป471 บาท144 บาทที่เพิ่มมาก็คือซาลาเปาหมูแดงเจของแม่นะคะนอกนั้นก็เป็นอาหารเนี่ยเห็นปะราคาหลักสิบเองเพื่อน พาไปกินมังสวิรัติเซ็นทรัลพระราม 2มาอยู่ร้านหนึ่ง on the table อันนี้เป็นสลัดเห็ด แซ่บมากแบบเหมือนยำอ่ะ ต้องมากินนะ อันนี้ก็เด็ดนี่เป็นข้าวแบบข้าวญี่ปุ่นแล้วก็ เป็นเต้าหู้พริกเกลือแล้วก็ผัดเห็ดผัดเต้าหู้ผัดแครอทอะไรเงี้ยเหมือนข้าวเด็กอะแต่ว่าอร่อยมาก แล้วเราก็กินโดยการที่เราอะเอาซอสเทริยากิ มา อร่อยมาก อร่อยไหม รสชาติเป็นยังไงคะนมเป็นแบบหอมกระเทียม
ลงตัวหมดเลยค่ะ
เห็ดเป็นเห็ด ขโมย
เออสั่งอีก
ผักขมอบชีส แบบมังสวิรัติ ร้อน ร้อน อันนี้เป็นบินนะคะ ถ้าตัดของโบออกไปหักไปเป็นแซลมอน มื้อนี้ทั้งหมด 572 บาท ถูกมาก ฝากไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ตั้งใจทำให้ทุกคน ส่วนใครมีปัญหาอะไรสงสัยอะไรยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะบิวก็ขอให้ทุกคนที่ตั้งใจจะทำอะไรในปีนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ตั้งใจทำบิวเชื่อว่าบางทีอะเราไม่ต้องไปขอพรจากใคร แค่การกระทำของเราเนี่ยมันก็เป็นบททดสอบแล้วว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนเชื่อบิวแล้วจะดีเอง โอเคสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บาย